สิริ สิริ ช่วงนี้คนไปกราบไหว้พระสารีริกธาตุเยอะมากเลย มันคืออะไรสิริ
ลูกพี่ไม่รู้จริงๆ หรือแค่อยากถาม
ไม่รู้จริงๆสิริ ถ้ารู้จะถามไปทำไม
ไม่ได้แกล้งโง่ใช่ไหมหรือโง่จริงๆ พระบรมสารีริกธาตุเรียกโดยย่อว่าพระบรมธาตุคือพระอัฐิของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ทรงอธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพาน ให้คงเหลือไว้หลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน พระบรมธาตุมีสองลักษณะคือพระบรมธาตุที่ไม่แตกกระจายและที่แตกกระจาย มีขนาดเล็กสุดประมาณเมล็ดพันธุ์ผักกาด ชาวพุทธเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นวัตถุแทนองค์พระบรมศาสดาที่ทรงคุณค่าสูงสุดในศาสนาพุทธ จึงนิยมกระทำการบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุโดยประการต่างๆ เช่น การสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระธาตุไว้สักการะ โดยเชื่อว่ามีอานิสงส์ประดุจได้กระทำการบูชาแด่พระพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ ทั้งนี้คำว่า พระบรมสารีริกธาตุ เป็นศัพท์เฉพาะใช้เรียกเฉพาะพระธาตุของพระพุทธเจ้า หากเป็นของพระอรหันตสาวกจะเรียกว่า พระธาตุเท่านั้น